สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับเช่นเดิมเช่นเคยมาพบมาจากันนะครับคลายความคิดหอดคิดถึงนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตาม ตั้งแต่ พี่น้อง subscribe พันสองพันพุ่นนะครับจนตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องอีหลีนะครับที่ติดตามนะครับ ถ้าสำหรับผู้ใดบ่ทันได้ติดตามเขาบ่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นั่นเองนะครับเอาล่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้สิเฮ็ดหยังนั่นนะครับมื้อนี้ว่างพอดีพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ บ่แม่นมันเด้ บ่แม่นหัวมัน พี่น้องว่าหยังครับ นะครับนี่คือบัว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 โขด ต้นบัวโขดตอนนี้ก็พากันนิยมนิยมมาผู้ที่เล่นต้นไม้ปลูกต้นไม้ไม้บอนไม้หยังบอนไส้บอนหยังนะครับ เพิ่นก็นิยมเล่นนะครับผมก็เลยไปซื้อเบิ่งนะครับบัวโขดครับ มันสิเป็นหัวอยู่ในป่าป่าอันสมบูรณ์นะครับเป็นบางพื้นที่เนาะแต่ทางบ้านผมไม่เคยเห็นหรอกครับ นี่ครับ เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับ และที่จริงก็เป็นสมุนไพรเลยพี่น้องครับไปค้นเบิ่งเด้อนะครับบัวโขดนะครับใบที่คือใบบัวบกนี่แหละครับ ใบบัวบกโขดนี่พี่น้องครับเอาไว้ประดับบ้านนะครับตั้งใส่โต๊ะต้อนรับแขกนี่ก็งามงามผมไปถามเบิ่งนะครับหัวซ้ำนี่ขึ้นต้นน้อยๆนะห้าร้อยบาทป๊าดแสดงว่ามันขึ้นยาก เมื่อขึ้นยากแล้วผมก็เลยซื้อหัวมันมาเลย เอามาลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับแล้วก็ศึกษาเบิ่งวิธีการ เพาะต้นบัวโขดทำยังไงบัวบกโขดเนี่ยเฮ็ดจังไดก็สิเฮ็ดตามที่ผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็ถ่ายอันที่เพิ่นเพาะได้นะครับมาให้เบิ่งนำนะครับอันนี้ก็สิลองเฮ็ดตามเบิ่งครับพี่น้องครับศูนย์เรียนรู้จาก YouTube นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ YouTube เอาละครับพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่าให้แช่น้ำไว้ นี่แหละครับ เพิ่นว่าให้แช่น้ำไว้จาก สองถึงสาม ชั่วโมงผมก็สิเอาไปแช่น้ำนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นการกระตุ้น ให้บัวโขดนี่มันตื่นโต แช่น้ำไว้น้ำก็ออกมาจากสระนะครับบ่เอาน้ำประปา เพราะมีคลอรีน แช่น้ำไว้จากสามชั่วโมง จากน้อยก็สิออกไปซื้อดินนะครับดินมาปลูก ดินสำหรับเพาะนี่ก็น่าจะเป็นดินอ่า ประเภท ดินปลูกแคทกินหยังกะแคนตัดอิหยังหันไหม ซุ่มเป็นหัวเฟิร์นหัวหยังนะครับผม นี่นะครับแช่ไว้พี่น้องกระตุ้นกระตุ้นรากเพิ่น ขึ้นเร็วขึ้นช้านี่เว้า อธิบายบ่ได้นะครับก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของ ของหัวโขดบัวโขดนะครับ คือหัวบัวโขดนี่เพิ่นสิเก็บสารอาหารไว้ในนี่แหละครับแล้วแต่หัวมันสมบูรณ์หน่อยสมบูรณ์หลายหรือกะ แรงกระตุ้นนะครับเนาะผมก็สิแช่ไว้ เอาละครับช่วงแช่ไว้ก็ไปซื้อดินตัวพี่น้องบัดนี้ครับ ต้น อ่ะแช่ไว้สามชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แช่หลายกับบ่ได้เด้อครับมันสิเน่าเอาพอกระตุ้นนะครับเพราะว่าพืชประเภทนี้บ่มักดินที่ว่า อ่าดินแฉะนะครับ มันเป็นดินโคกครับผมดินโคก โอเคครับ ครับหลังจากเข้าแช่หัวบัวโขดไว้แล้วก็รบกวนยายสอนให้พามาซื้อ
ซื้อดิน
ซื้อดินนะครับซื้อดินปลูก
อืม
นะครับมันสิมีดินปลูกเฉพาะมัน
อืม
คล้ายๆดินปลูกซุ่มเคตัดบ่เฮิด
อิหยัง
ต้นเคตัดอีหยังที่น้องโกตีเล่นน่ะ ที่มันคือต้นเฟิร์นหัวเหลี่ยมๆกลมๆอ่ะ
อ๋อเออเออ
อาจสิเอิ้นชื่อผิดเนาะบ่มั่นใจตัดๆนี่ล่ะพี่น้องครับผม
อืมตัดตัดนี่
<laughs> บ่มีความรู้ทางนั้นปานใดนะครับ
เออ
เป็นว่าใส่ดินประเภทนั้นเพราะว่ามันมันบ่ชื้น
อืม
พืชประเภทนี้บ่มักความชื้นนะครับ
อืม
แล้วก็สิไปซื้อดินปลูกบัวนำเพาะในบัวไว้เม็ดบัวไว้
อ๋อ
พอดีนะฮะ
คือบ่ปลูกใส่ปูนโลดซั่นน่ะ
ฮะ
ปลูกจะปูนโลด
ปลูกใส่ปูน
อืม
มันสิงามโพด
ค่อยบ่ค่อยบ่ซื้อ
โอ้ยนะ เพิ่มน้ำบ่ได้
อ่าไปเดี๋ยวไปร้านดินกัน
อ่ารู้สึกว่ามุกมันยังฝืดๆอยู่นะฮะมันนอนนอนเพิ่งตื่นนะตื่นสวยนะ
ครับ ใช่มันยังไม่ช่วงอ่ะ
เออยังนอนไม่ช่วงนะฮะ อ่า ร้านต้นไม้
ตกแป๊บเดียวท่วมเลยพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้อง เออปอยฝ้ายกำลังเลือก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีแม่ค้าเร็วได้
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าแม่ค้า
แม่ค้านะฮะ ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ่า
บอกท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ถนนหทัยราษฎร์สามสิบสี่ทับสองค่ะ
อ่า
ค่ะ ตรงข้ามซอยสามสิบสี่ทับสองค่ะ
ชัดเจนมากนะครับร้านเด่นมากนะครับอยู่ที่โล่งๆนะครับอันนี้ผมมาซื้อดิน
แม่นครับ ติด ติดถนนเลย
อ่า
ดินแคนตัสค่ะ
แต่ว่าเอาไปปลูกเอาไปปลูกบัวโขด
นี่บ่นี่บ่ อ๋อบัวโกบัวโมโห
ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
เอาจักถุง
เอาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
แต่หาถุง
เออ
นั่นแหละ
พอบ่ล่ะ
นี่ ก็บาป
อืม
คนนี้
คนเบิงอยู่ได้ไหนคนดี
เลยค่ะ จ้าฝากร้านด้วยค่ะ
อ่ะอันนี้น้อยแล้วก็เอาดินปลูกบัว
อ่า
ดินปลูกบัวดินเหนียวสามถุงยี่สิบค่ะ
มันจะเป็นแบบไหนจ้า
เหนียว
มันเหนียวแบบแผ่นแล้วก็เป็นแบบ
เนี่ย
แบบอ่ามันเป็นอีกเหนียวแบบหนึ่งมันเป็นแบบ
นำไปเบิ่ง
เอาเราไปผสมน้ำครับ
ว่ามันเป็นดินที่เรา ค่ะ
โอ้
ที่เอาไปบีบบีบบีบ
มันไม่ได้ มันไม่
อ๋อ
เขาเลยเลย
ได้แห้งเท่าไหร่เนาะ
เป็นเป็นคือ
ใช่ค่ะ
ไปไปบาง
ตมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ร้านมันแห้งมากอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะอันนี้หนูถนอมมันอย่างดีค่ะ
เออ
โอเคอันนี้จากเท่าไหร่ฮะ
สาม
ร้อยหนึ่งได้กี่แผ่น
ร้อยหนึ่งเอ่อสามสองสามห้าสิบห้าสิบห้า
สิบห้า สิบห้าแผ่น
ใช่ไหม
โอ้สิบห้าแผ่น
ร้อยหนึ่งพอไหม
เอ่อกระถางที่
พอไหมคะ
แม่ค้าเป็นคนบุรีรัมย์
โอ้
อำเภอหยังจ้ะ
อำเภอหนองกี่ค่ะ
โอ้น้องกี
ที่ไปร่ำดู
น้องกี
<laughs> ไปบ่อยค่ะแถวนั้น
เอากี จ้า น้องกีนางรอง
ค่ะจะหนูเอาใส่เพิ่มให้
จ้าจัดการเลยค่ะ
เอา
จงไว้ซื้อเบียร์นะเด้อ
<laughs> อ่าเนี่ย
<chuckles> หลายหลาย มีกกไม้ก็มี
เนาะ
หลากหลายพันธุ์พี่น้องสนใจ อยู่ติดถนนใหญ่เลย หาง่ายครับ
งามเนาะ
อืม ไปปลูกหยัง
เห็นอะไรงามๆก็อยากดู
อืม
มะเขือเบิ่งมะเขือไข่เต่า นี่มะเขือไข่เต่า
โอ้ หน่วยน้อยๆน่ะบ่
อ่าที่เขากินกับลาบกับที่เขาเสือหน่อยนี้
เออๆๆ เออเนาะ ไข่เต่า
ไปลงกัน
น้อย อุ๊ย กะเพรา
ก็เอาหรอก
ผักอีตู่
บ้านหลายแล้ว
ไปให้อีกสาม
หนักอยู่เลยเนาะ
นะค่ะหนูแถมไปให้อีกสาม
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้มันคือมอร์นิ่งค่ะ
ของไอ้มันเป็นมันเป็นค้อนอยู่นะเป็นค้อนเก่าเหลือแต่ว่าดินนี่ดินอยู่ออมออมค้อน
ก็อ้อมก่อนแล้วค่ะเอา เอาไอ้มะพร้าวซับลงตั้งหน่อยให้เขาแต่อันนี้มันมีมะพร้าวซับอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้ใช้ง่ายๆ
อ่า
ดินนี้มันแข็งมันแข็งแรงเหนียวค่ะ
อ่าอ่า ก็แค่เราขุด
ใช่ค่ะแล้วก็เอาลงเลย
ต้องเรา อันนี้มันก็เอาลงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมีแล้วเนาะ
ค่ะ เพิ่มดินให้เขานิดหน่อยแค่นั้นพอได้เป็นสี
ถ้างั้นเอาขี้งัวให้ไอ้หนึ่ง
ได้ค่ะ
จ้ะครับอันนี้
อืมเป็น
อืม โอ้ เอาเป็นต้นเลยแม่นบ่
แม่น เอาไปใส่ค้อนนะเพื่อน
เออ เอ๊ะ
จำได้ว่าเขาไปเล่า
อ๋อ ที่ ที่อยากได้น่ะ
เขาเข้าใจผิดเขาเข้าใจว่าดอกไม้ป่า
เออ ๆ
ที่ให้ลุงไปขุดเอา
ที่ได้ ๆ มันเป็นเครือแบบ
มันต้นอันนี้
อ๋อ
โอ้
เจ้าต้นไหน
ได้สมใจแล้วบัดนี้
นั่นจะไปขุดเอาไม่ใกล้ๆเลยต้นลุงบ่
อือฮึ
แต่ได้แทนเป็นต้นอันนี้ เขาเรียกว่าต้นอะไรกันเนี่ย
เขียว มอร์นิ่งค่ะ
Morning
สวัสดีตอนเช้า
เออ ต้นมีความหมายอยู่เนาะ
เอาแล้วมันจะอายุมันยาวไหม
ยาวค่ะพวกนี้มันเป็นไม้เครือค่ะ
มันอยู่ไปเรื่อยๆมันไม่ยานางเนี่ยบ่
ใช่ค่ะ
มันจะเลื้อย มึงอายุ
มันเป็นไม้เรื่อย
มึงสิมีอายุส่ำมันบ่ <chuckles>
<laughs> นี่ฮานี่
ครับ
เนี่ยพ่อซื้อ
จับซอยแล้วเนี่ยน่ะ
อะไรนะน้องไอ
ต้นมอร์นิ่ง
มาเนี่ย
อ๋อถ้ามันฝังอยู่แล้วมันก็จะทุกปีมัน
มันมันออกดอกตลอดค่ะ
มันจะพักเวลาไหนไม่
ฮะ
ถ้ามีน้ำมันเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ใช่มันออกดอกตลอดทั้งปีค่ะพี่
ก็
ค่ะ ปุ๋ยขี้วัวให้เขาก็พอค่ะ
เอาโอเค
สวยสวย
จิ้งวัวลองก้นจักหน่อยเนาะ
อืม
ต้นมอร์นิ่ง
มาเนี่ย
สวยเนาะ
อืม
เอาละครับเนี่ยอยู่บ้านทากินเขาจมแล้วปัน
จมแล้ว
มันจะกินด้วยเขากินต้นไม้นะ
ไปเดี๋ยวเอาคือเรากันนะ
อ่าโอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปซื้อดินปลูก แค่ตัด นะครับ อ่าแค่ตัด ดินปลูกแคตัสนะครับแล้วก็เตรียมมาปลูกต้นบัว บัวโขดนะครับบัวบกโขด แล้วก็ผมก็แช่น้ำไว้ประมาณสามชั่วโมงน่าจะได้แล้วครับผม เบิ่งกันครับนี่หลังจากแช่ได้ประมาณสามชั่วโมง นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้น กระตุ้นรากเขาให้เขาตื่นตนตื่นตัวจักหน่อยนะครับบ่แม่นแช่ค้างคืน นะครับ ให้รากเขาตื่นตัว เอาละครับที่นี่เขาก็ ถึงวิธี ตอนการปลูกครับ มาปลูกกันครับแล้วก็เตรียมอุปทาน อ่าเตรียมกระถางไว้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์การปลูก เออลิ้น พันกันไปมือนี้ เอาละครับ มาปลูกกันเลยครับผม ครับผมหลังจากเอาดินปลูกใส่เรียบร้อยนะครับ ดินปลูกแคคตัสกสิประมาณนี้นะครับซื้อมาถุงละสิบบาทพี่น้อง นะครับเป็นหยังเอาดินธรรมดาปลูกได้บ่ กาจะได้นะครับเพราะว่า แต่ว่าบ่ให้แฉะนะครับผมแต่ว่าดินอันนี้มันดีมันจะบ่อุ้มน้ำแล้วก็การแช่หัวบัวโขดนี่ก็สิแช่โดยประมาณสามชั่วโมง สามหรือสี่ก็ได้นะครับพอให้รากมันตื่นโต นะครับการสังเกตว่า ส่วนใดเสียวลงดินนั่น ยอดมันสิออกทางใด หัวแต่ละหัวก็บ่คือกันนะครับรูปทรง นะครับตามที่ผมเบิ่งนะครับหัวนี้ก็คง ส่วนอยู่ดินก็คงจะเป็นส่วนนี้เนาะพี่น้องส่วนรากนะครับ ที่เขาเจ้าขุดมาอันนี้ก็สิเป็นรากมันนะครับ น่าจะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนปลายเขาคงจะเกิดอยู่หม่องนี้ นะครับ ทีนี้การปลูกก็สิง่ายๆล่ะครับผมก็สิลักษณะว่างเลย เนาะ ขุดให้เขาจักหน่อย ก็เป็นหม่อง ขุดจักหน่อยพี่น้องบ่ได้ลืม เอาดินใส่หลายโพด นี่ครับ ก็คงจะประมาณนี้ เอาลงดินกับประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม เนาะ กะว่าให้รากเขาได้ พอดีพอดีละพี่น้องแล้วก็แต่งจักหน่อย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็รอแต่เวลา <laughs> ผมก็บ่เคยนะครับลองทดสอบเบิ่ง การปลูกบัวโขด การรดน้ำประมาณสามวันต่อครั้งนะครับ ตามที่ศึกษามานะครับเพิ่นบ่ให้มันแฉะ สามวันต่อเทื่อก็ได้ลักษณะบัวโขด ครับ เอาละครับมาเฮ็ดหัวต่อไป นะครับ หัวต่อไปก็คงจะถูกต้องครับผม ทางนี้เนี่ยจะเป็นทางแท่งยอดนะครับอันนี้ก็สิเป็นราก อันนี้ใส่ได้เลย อืม ใส่หลายโพดแต่ที่แรก อาจจะนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับส่วนนี้ลง ประมาณนี้แหละครับ มาลุ้นกันว่ามันสิขึ้นบ่ บัวบกโขดเพิ่นวะ เอาละครับ อ่ะปลูกต่อไปก็ได้พี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ครับผมก็เป็นการปลูกเรียบร้อยนะครับสำหรับบัวโขดนะครับครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ จากสิยั่งบ่ยั่งเนาะครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่ดอกครับเพราะว่า มันเป็นหัวมันก็คือแหล่งสะสมอาหารมัน นะครับถ้าถึงฤดูกาลเขาคงจะขึ้นนะนะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็สิรดน้ำประมาณ สามวันต่อครั้งหรือเอาแบบว่าเอาพ่อเอาพ่อนิดหน่อยนะครับบ่ให้บ่ให้บ่ให้มันชื้นจนเกินไปนะครับ สำหรับต้นบัวโขดอันนี้กระแดดแน่นะครับ แต่ว่าบ่ให้ฝนตกถึกนะครับ อันนี้นะครับ ครับพี่น้องบัวโขดนะครับ รอเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับ ทดสอบเบิ่งไปเรื่อยๆผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ยามเหงายามว่างนะครับ ทดสอบดูนะครับ บัวโขด ถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นแล้วมันสิเป็นลักษณะใดหรือสิขึ้นบ่ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ อ่ะลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนต่อไปครับผม บัวโขดครับ